ค่ะ สวัสดีค่ะ จารุวรรณ บัญญัติสุประสิทธิ์นะคะ มาจากบริษัท Intelligent Business Consulting ค่ะ เป็นตัวแทนของซอฟต์แวร์ BizVelocity ERP นะคะ วันนี้ บริษัท Intelligent นะคะ ได้นำเสนอซอฟต์แวร์ BizVelocity ERP อะค่ะ เข้ามาร่วมกับบริษัท Tropicana Oil จำกัดนะคะ ซึ่ง ลูกค้าเนี่ยได้มีการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะ ได้มีการนำมะพร้าวที่เป็นลูกอะค่ะ แล้วก็มากระเทาะเปลือก แล้วก็มีการเอามากลั่นให้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพื่อเอามา packaging แล้วก็ส่งออก แล้วก็มีนำขายปลีก แล้วก็ขายส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ซึ่งการที่บริษัท Bizvelocity เนี่ยค่ะ เราได้คัดเลือก Tropicana Oil นะคะ เรามองเห็นว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นอาหารนะคะ ซึ่งเข้ากับคอนเซปต์ของซอฟต์แวร์นะคะ ในประเทศไทยว่าจะเป็นครัวไทยสู่ครัวโลก แล้วเรานำนวัตกรรมซอฟต์แวร์มาผสมผสานกับ ธุรกิจนี้นะคะ เพื่อให้ธุรกิจของการผลิตอาหารจากสินค้าเกษตรอะค่ะได้ก้าวล้ำนำคู่แข่งทั่วโลกนะคะ ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ ERP สามารถใช้ใน On Cloud นะคะ Public Cloud Private Cloud หรือว่าจะเป็นตั้งที่เซิร์ฟเวอร์ลูกค้าเองนะคะ แต่ก็สามารถใช้ได้ทั่วโลกนะคะ ก็เป็นระบบ On Cloud ออนไลน์นะคะ เราทำงานผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่าผ่าน PC ในวงแลนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนนะคะ การผลิตตั้งแต่การสั่งซื้อมะพร้าวนะคะ การรับของเข้า คุมล็อต คุม QC ตรวจสอบย้อนกลับ traceability หรือจะเป็น การตรวจสอบตามมาตรฐาน GMP ฮาลาล HACCP นะคะ ซึ่งมาตรฐานระดับโลกในการส่งออกหรือว่าในประเทศไทยอะค่ะ เขาจำเป็นต้องใช้ระบบก็สามารถรองรับได้นะคะ เราสามารถตั้ง checklist ในการตรวจมะพร้าวในการนำเข้ากลั่นแล้วค่าต่างๆนะคะ แล้วก็ความสะอาดความถูกต้องของกระบวนการผลิตแต่ละขั้นตอน เราสามารถตรวจสอบได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น semi ทุกขั้นตอน แล้วก็สามารถควบคุมในส่วนของสต็อกนะคะ มูลค่าต้นทุน แล้วก็ปลายทางเราจะส่งไปผลิตอะไรต่อนะคะ packaging เราจะเอาเป็นแบบไหน หรือว่าจำนวนในการสั่งซื้อ Made to order Made to stock ระบบจะเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ แล้วก็ปลายน้ำก็คือระบบของการขายหน้าร้านนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อไปให้ลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถคุมตั้งแต่ลูกมะพร้าวนะคะ จากสวน แล้วก็ผลิตต่อเนื่องจนกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อขายนะคะ ดังนั้นผู้ประกอบการที่ใช้ซอฟต์แวร์นะคะซึ่งซอฟต์แวร์นี้เราผลิตด้วยนักพัฒนาโปรแกรมเมอร์จากประเทศไทยเองนะคะ ก็สามารถที่จะ แข่งกับธุรกิจต่างประเทศได้ หรือธุรกิจในประเทศไทยเองก็ตามนะคะ เพราะว่าเขาจะมีข้อมูลที่เป็น centralized ตัว database ตัวกลางนะคะ สามารถที่จะประมวลผลว่าค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่ รายได้เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นกำไรขาดทุนเราก็จะเห็นเป็นเรียลไทม์เลยนะคะ การนำซอฟต์แวร์เนี่ยมาใช้มันจะช่วยให้ว่าการทำธุรกิจของลูกค้าเองค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องประมาณการหรือคาดเดานะคะ ซึ่งอาจจะมีความผิดพลาด แต่ถ้าสามารถนำสถิติข้อมูลที่เรา ดำเนินธุรกิจมาทุกๆวันที่เป็นความจริงนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการเก็บข้อมูลเลยนะคะ เพียงแต่การดำเนินการที่ต่อเนื่องกันเป็นทุกวัน แล้วข้อมูลมันก็วิ่งเข้า database กลาง ระบบเนี่ยก็จะดึงข้อมูลออกมาประมวลผลออกเป็นผลสรุปการดำเนินธุรกิจได้นะคะ ความคาดหวังของบริษัทเราแล้วก็ลูกค้านะคะ Biz Velocity เองอะค่ะคาดหวังว่าการเข้าร่วมงานครั้งนี้เราจะได้เป็นการเปิดนะคะ เปิดตัวของตัวซอฟต์แวร์เองนะคะ แล้วก็แสดงศักยภาพของซอฟต์แวร์ Developer ของไทยอะค่ะว่าเราสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ให้มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็มี After Sale Service ที่น่าเชื่อถือค่ะ ในส่วนของตัวลูกค้าเองนะคะ Tropicana Oil เนี่ยเขาก็คาดหวังว่าถ้าได้เข้ามาร่วมงานนี้นะคะ ทางบริษัทเขาไม่ได้เฉพาะการขายของหน้าร้านอย่างเดียว แต่เป็นการที่แสดงให้เห็นศักยภาพว่าเขามีความคิดก้าวไกลว่าการทำธุรกิจไม่จำเป็นจะต้องพัฒนาแค่ ธุรกิจบริการและก็สินค้าของเขาเอง แต่การเอา IT เข้ามาใช้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เขาสามารถที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ บี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกอบการ SME นะคะ ให้มาเข้าร่วมงานนะคะ Software Expo Asia ค่ะ ในวันที่ 21-23 มกรานะคะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ